สวัสดีครับเพื่อนๆครับ งานวันนี้ครับผม เป็นการ กำจัดหญ้านะฮะ ริมขอบแปลงนานะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อปรับ ภูมิทัศน์นะครับ <laughs> หญ้าที่เห็นกองอยู่นะครับ เพื่อนๆมันเป็นหญ้าหวายนะครับ โอ้เป็น หญ้าที่ เติบโตเร็วมากนะครับ เลื้อยไปไหนก็เกิดรากตรงนั้นนะครับ ช่วงนี้ มันแห้งแล้งนะครับ ก็ควรจะกำจัดนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว เอาไม่ทันนะครับ แป๊บเดียวลามทั่วแปลงเลยครับเพื่อนๆนะครับ ก็ทำการแต่งขอบนะครับ กวาดหญ้าลงไปกองบน พื้นนานะครับ ก็ให้มันคุมดินไปนะครับ เพื่อ ไม่ให้มันมีมากเกินไปนะครับ แปลงนานี้นะครับ ก็จะเป็นแปลงรับน้ำจากในสวนนะครับขุดร่องไว้นะครับ นั่นแหละ เป็นข้างในก็ปลูกมะม่วงปลูกพุทราไว้นะครับ ตรงนั้นก็เป็นบริเวณบ้านนะครับ ก็ขุดร่องไว้นะครับ เป็นคลองไส้ไก่น้อยนะครับ เวลา น้ำล้นจาก สวนก็ไหลลงมา แปลงนานะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ล้น เข้าท่อที่เราวางไว้นะครับ ไปลงสระตรงโน้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าล้นเกินไปก็มีท่ออีกท่อหนึ่งปล่อยทิ้ง เข้าป่าอ้อยด้านหลังไปนะครับ ก็ยังได้ทำงานในร่มอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่า ก็ยังมีต้นไม้อยู่นะครับเพื่อนๆในสวนนะครับปีต้นไม้ ดั้งเดิมนะทิ้งไว้อยู่พอให้เป็น ร่มเงานะครับ เวลาเราทำงานเราก็จะมีที่หลบแดดนะครับ ไม่ร้อนเกินไปนะครับ ตรงไหนร่มก็ ทำงานตามร่มนะครับ <laughs> มันแดดก็หลบเข้าร่มก็ทำร่มอยู่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละครับ ช่วงนี้นะครับ มันมีแดดนะครับ อันนี้ก็เป็น สระที่ขุดไว้ช่วง ต้นปีที่แล้วนะครับ อายุสระเกือบจะ1 ปีแล้วครับ วันที่ขุดรู้สึกจะเป็น31 มกรานะครับ เดือนนี้ก็อีกไม่กี่วันก็ครบ1 ปี หลังจากขุดก็ ทำการแต่งขอบให้กว้างนะครับ แล้วก็ปลูก ต้นไม้ซ้ายขวานะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็ผ่านมาแล้ว1ฤดูกาลฝนครับเพื่อนๆนะครับ เขาก็ค่อยๆเติบโตไปนะครับ เป็นการ สร้างแหล่งอาหาร บริเวณรอบๆบ้านของเรานะครับ ค่อนข้างจะเขียวขึ้นมาหน่อยละนะครับ ก็ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ ช่วยว่าเปิด ช่วยให้เกิด ดินเกิดความชุ่มชื้นบ้างนะครับ ปลูกระยะถี่ก็จะมีต้นรอดบ้างไม่รอดบ้าง ต้นสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับเพื่อนๆก็ติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ คอย สูบน้ำจากสาเรานะฮะมาลดภายในแปลงนะครับ ขุด สระใหญ่ก็ปรากฏว่าน้ำปีนี้ ก็ยังไม่เพียงพอ <laughs> ก็ต้องใช้น้ำบาดาลมาเสริมนะครับ เพื่อนๆรู้สึกว่าน้ำลดเร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้น้ำเหลืออยู่ไม่ถึงเมตรครึ่งนะครับ ก็ภาวนาให้ผ่านแล้งได้นะครับ เพราะว่าเลี้ยงปลาไว้เนี่ย ปลาก็จะได้ ไม่ลำบากนะครับ ก็น่าจะเหลือเมตรกว่าๆนะเมตร40เมตร ครึ่งนี้แหละประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆนะครับ ดูจาก บันไดที่เราหย่อนลงไปนะครับ วันนั้นก็เดินลงไปวัดดูก็ได้ประมาณคอของผมนะครับ <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้150เซนนะครับ ดูต้นไม้นะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ก็อนาคตก็คงอยากให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ เราจะทำทางเดินไว้ตรงกลางนะครับเป็นระยะไว้ก็ 3-4 เมตรโดยประมาณนะครับ ก็เป็นการใช้กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ปลูกนำร่องนะครับ องครักษ์ <laughs> เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ ค่อยๆทำงานมันก็ทำงานอยู่ในแปลงของเรานั่นแหละครับ ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศการทำงานมาฝากประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ